ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ไหนไหนแม่อสมอยู่ไหมคะวันนี้ อ๋อค่ะอ๋อลอย ปาด เอาใครดีเนาะมาเต้นเป็นเพื่อนเนี่ย แล้วหนูเหนื่อยฟรีไหมหนูต้องมาเต้นนำเนี่ย
เออเดี๋ยวมีคนโอนให้ดอกมาข้าเจ้าว่าเจ้ายุคห่างข่อยปะนี่มา
แล้ว แล้วหนูซ้อมเต้น
เออ ข่อยจะเต้นตามเจ้านั่นละ เพลงโชว์เพลงโชว์อะไรก็ได้
ไป ไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมแล้วที่จะทำการแสดงณบัดนี้
เอาสมัยทานตะกี้เนาะ
บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
เข็มเจ้าหัวนี่ล่ะ
ภูมิใจเสนอ เฮ้ย พบกับทีมงานน้องนางแดนเซอร์
ใช่แท้ใช่แท้
ใช่แท้โอ้แข็งเกเรเลยใช่แท้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขณะนี้ทีมงาน YouTube เรากำลังทำหน้าที่
เจ้าหัวที่ล่ะเจ้าหัวที่ล่ะ
เอาช่องไหนบ้างถ่ายคลิปบัดเนี่ยถ่าย เออ เฮ้ยเอาดูครูด้วยดูครูด้วยเฮ้ย เออ
เพื่อพัดสามร้อยใบพอดี
เออ เฮ็ดไปเสร็จแล้วให้บอกให้เป็นหัวหน้าหมู่ เป็นอย่างนั้นเนี่ย เฮ้ย เพลงโซ่ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันได้วันที่หนึ่งวันที่สองนี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ท่านจะได้พบและสัมผัสกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมด้วย
คนละทาง
โอ้ยคนละทางแล้ว เออไป เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยมันบ่ได้เพื่อนกันไว้เนาะ หาเคียงเขาซ้อมเป็นเดือนหมดเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยมันก็เมื่อยอยู่ด้วยล่ะ
สู้ไปเพื่อบัตรสามร้อย เฮ้ย เอา ไป ไป เฮ้อเฮ้อ ถูกโยถูกโย โอ้ย เอา วู้ยสวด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 
โอ้ยอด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 
ปาดปาดปาดว่าจะได้เอา
ขอบคุณบ่าวซ้อมขอบคุณพี่สาวจากนอร์เวย์ที่ให้
โอ้
ที่ให้น้องๆและทีมงาน ได้เห็นหมอลำอ่าแดนเซอร์สมัยเก่า อืมเต้นโชว์ให้แดนเซอร์สมัยใหม่ได้เบิ่ง เต้นบ่อะไรนะครูอะไรนะ
เต้นก็ไม่ถูกคีย์ อย่างนี้อีกสองปีถึงจะรับได้เต้นถึงจะรับนะแบบนี้
นี่แหละสวรรค์สร้างให้เพิ่นมาเป็นผู้นำ
ดีแล้วได้ทรัพย์นี่ก็ดีแล้ว
อืม
บ่
สวรรค์บ่ได้สร้างให้เพิ่นมาเป็นแดนเซอร์สวรรค์เพิ่นสร้างให้มาเป็นผู้นำผู้แจกเงินลูกน้อง
อืม
พี่สาวเด่นมาคอยหัวเรออยู่มั้ยน่ะ
มื่อนี้คือสิบ่ได้จมดอกว่านอนตีห้า
พ่อใจเนาะบ่าวซ้อมเอวหวานๆในเจ้าพะนะ
<laughs>
คักเนาะ
สุมือจมว่านอนตีห้าก็บ่หลับมื้อนี้คือสิหลับแต่ห้าทุ่มนี่ล่ะบางส่ง
<laughs>
เหย้าแล้ว
เว้าแน่บอส
ดีแล้วเราเฮ็ดได้ซ้ำนี่เอามาอยู่น้ำกันหาหกปีบ่เคย บ่เคยเห็นเนี่ย
พ่อบ่เคยเห็นบ่
โอ้น้ำอยู่ใส่น้ำอยู่น้ำเพื่อนมาเนี่ย
หัวแต่เห็นเนี่ย หัว
เพิ่งจะเห็นแม่นบ่
หัวแต่มีนี่
เมาอีกสะบ้อพานาวันเล่าเย่แล้วว่าเอาไปอีกห้าร้อยใบสะบ้อนะพานาแล้วว่า
เออเอา
จงไว้มือไม้จงไว้มือไม้
เอา
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเหมาหาร้อยใบบ่ได้ใส่ชุดแดนเซอร์เต้นโชว์วงผุนลือ
อืม
มีคนหาร้อยข่อยเต้นนี่ดีแล้ว
ใส่ชุดโชว์วงเต้นเลยน่ะ
หาร้อยใบข่อยเต้นสุดโซ่วงเต้นเลยมื่น
หาร้อยน่ะ
เออ
พี่น้องอยากเบิ่งว่าพี่น้องอยากเบิ่งยาวเลยเด้อ
ขึ้นโกโก้
พ่อพ่อพ่ออย่าหยามไรอย่าได้ใจไหล
เอาจักซี่
เออเอาพ่อดีพ่องามเห็นพ่อเสียดาย
เอาจักซี่ก็ได้ห้าร้อยใบได้ให้ใส่สุดแดนเซอร์ขึ้นเต้นเลยมืออื่นน่ะ
โอ้ความความสามารถเพราะอะไรอยู่พี่น้อง
เนี่ย
เจ้าบ่ไหลเจ้าเสียบที
ปากครับ
ความสามารถสมเป็นผู้นำนี่หรอก
ครับ
เต้นก็เป็น
อ่า
มาพื้นแย่ไม่ได้ยืนยืนสั้นงอกๆตอนนี้
เพื่อ
รวดลายมาเป็นฮะ
สั้นยัง
สั้นแต่ขานี่แหละ
เต้ ว่าเป็นสั้นไฮโล
เออ ฟ้อนก็ว่าเป็นแม่เต้ยก็ว่าเป็นโอ้ย
โอ้ โอ้ยนี่เด้ก่อนล่ำนี่เด้
เต้นว่าเป็น ก่อนล่ำนี่พอได้อยู่นี่
อ่า
เอาเห็ดให้ล่ำอย่างบาทเนี่ย
เออเอาเอาเอาสั่น
เอามันพอ
ล่ำหยัง
ล่ำ
ล่ำลอง
ลำรองลำรองลำรอง
เอาล่ำลอง เอา
โอ้ยไม่บ่ดังเลย
เอาดังเบิดนั่นล่ะสู้ตัวละไปหยังยังเสียบ่ดังไหนดังคือเก่าตัวไหนเจ้าของบ่คอย
เนี่ย
วู้
เอาวันนี้ก่อนล่ำนี่มีชื่อว่า
ลำล่ามันบ่นี่
พัลนา แล้วก็อวยพร เอฟ ซี
โอ้ยบ่เป็นน้ำไม้เราเป็นน้ำเสียงคนนี่ละ
จบด้วยลำล่าเลยบ่ต้องเตยล่าจบลำล่าพอแหลมเลยก่อน
โอ
แม่น
นี้
เค
อ๋อพี่น้องเอ๋ย หนาวหัวลมมันเย็นจ้อยลมไว้ไว้ไกลเดือนยี เดือนอายลมหวีวีซุ้มหมอลำแถบนางให้ใจกลุ่ม ปันสุมขังเฮ้ย เอ้ยไผก็อยู่สั่งมั่งแทบสิล้างน้ำตาไหล บ่อนเคยไปบ่อนเคยมา แวหาหนอยามเยี่ยม โอ้ยเพิ่นเคยเตรียมตัวตั้งกองกฐินหรือผ้าป่า เคยไปเซ็นสัญญาพวกศรัทธาพี่เพิ่นพี่น้องจ้างพากันสร้างดอกแตงบุญ เคยไปกินข้าวปุ่นปิงป่นปลาเผาเคยไปเอางาน เจ้าภาพจัดเตรียมจ้าง เจ้าภาพพากันสั่งสลองงานบ่ยานเมื่อย
พ่อว่าปวดเอวยกขึ้นมาเป็นหยังพ่อเออมันสิปวดเอวโอ้ยปวดเอวเส้นนะ
โอ้ยเจ้าภาพพากันสั่งสลองงานบ่ยานเมื่อยเคยไปหาอยู่เรื่อยๆแต่ปีนี้โหลดบ่มี พี่น้องเอ๋ยสถานการณ์มันน่ะเป็นแบบนี้น้องพี่ไผก็ได้ โอ้ยเคยเดินสายต้องหยุดพักนับว่าเป็นดอกข้าวราย เคยเดินสายเหนือใต้แถวกรุงเทพกรุงไทย ไกลไกลเมื่อสุบอน พี่น้องเอ๋ยหัวใจวีใจวอนอ่อนซ้อนเดพี่น้องจำเป็นต้องได้พักสาย บ้านเมืองเกิดโลกหายทำลายโลกอัศจรรย์ความแปรผันของโลกาเกิดมาบ่เคยพอ เบ้าไปหลายใจมันทอได้แต่นั่งนอนรอคอยมืออยากคือเก่า โอ้ยเช่าคณะยังบ่ลืมพวกหมู่เจ้าโอ้ยเคยไปเว้าดอกนางคุย เดี๋ยวนี้มุ่นอุ้ยปุ้ยบ้านเมืองเกิดกุลาหนเกิดกังวลไปเหมิดบุญปานออกมาย่ำบุญหรือกรรมเคยทำไว้ไปใส่น้อจังบ่ซอยเป็นหยังปล่อยทิ่มไว้ให้ไผไล่เขายองงี้ โอ้มันเป็นจังสี่น้องพี่ให้สังหรณ์ เป็นจังสี่น้องพี่ให้สังวรให้สังหรณ์หวนคิดจินตรองเดือเอาไว้ ป้องกันภัยระวังบางหาทางป้องกันก่อนเขียนเป็นก่อนแต่งแต้มเอามาแย้มเบาสู่ฟัง โอ้ยแหลมหมอลำขอขอบคุณอีกครั้งหวังว่าเข้าใจกันงานลังเงินรางวัลที่โอนมาค่าสูงดอกเหลือล้น พี่น้องเอ๋ยเป็นกุศลของท่านที่ฝากส่งรายการมาหอดบ้านหมู่ข่อยอยู่ สาธุเดือให้บุญคำบุญสู้ อย่ามีเก็บป่วยไข่ให้รวยได้โศกหมานเด้อแม่เดือ โอ้ยพวกพ่อแม่อยู่บ้านให้ผ่านพบประสบสุขอย่ากังวลหรือเป็นทุกข์ถ้าลูกหลานอยู่ทางบ้าน มีเบาหวานนอเจ็บไข้โรคหัวใจโรคปอดขอให้หายตลอดเกลี้ยงเมื่อเสียงคูสุแนว ขอจงได้ขาดแคลวปราศจากโควิดเด้อพอหรือเด้อแม่เด้ออย่าได้เจอภัยพิษให้พันหนีไก่เว้น ขอให้เห็นเงินล้านหลายรางวัลล้านโกดในลุ่งโลดนำคืนนาคือผู้ข้าในทรงพร ให้พระหลาสวยตอนให้พ่อตอนแต่แนวดีให้สุขสีสุขขันให้สุขสันสุขขีตลอดปีเลือกไก่จ้า
เสียงหมาว่าใส่เอก
เจรจามาดนแล้วพวกซุ่มแมว เจรจามาสุนดนแล้วพวกซุ่มแมวสิโค อวย เอาโชคอำนวยเด้อถูกทานรายการนี้สิห่างลาเออเออ โอ้ยเจริญเด้อ
สาธุ
สา
กระดาษแผ่นนี้ให้ลูกซะพ่อ
อะ
กระดาษแผ่นนี้ให้ลูกซะ ลูกลูกจังสีมาบูชาเอาน้ำมืออื่นเด้อพับไว้ดีๆเด้อ
ครับครับครับ
อืมเอาเอาเก็บไว้ลูกสีมาบูชาเอาน้ำดอก
ครับ ครับครับ
เด้อพ่อเด้อ
เขาท่าบ่
เขาเขาท่าเขาท่า ยุ่งยุ่งกัดบอดครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ยุ่งกัดครับบอดบ่กล้าตีครับญาติบอดเจ็บ
เบอร์ ปาดไม่เลือดเต็มเต็มเลย
ละ ละคือกล้าเฮ็ดกับบอดแนวนั้นละ
นี่แหละคนหักกันนี่คนหักกันเห็นว่า
โมเมนผมย่านบอดเจ็บ
เลือดบ่ให้ไตไล่บ่ให้ตอมเห็นบ่ แป๊มเลือดเต็มเลยมองดู
โอ้
อันยะเลย
ผมบอกแหม่ให้บอดไล่คันสิตีก็เกรงใจซั่นดอก
มาอีกแล้วจากประสงค์